OIE Podcast นำการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่ความยั่งยืน
ภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยถือว่ามีบทบาทสำคัญกับการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มูลค่าเพิ่มหรือว่าแง่รายได้ที่นำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศ ทั้งจากการส่งออก หรือการที่ไทยเป็นฐานการลงทุนจากต่างประเทศ ตลอดจนยังมีความสำคัญในด้านการจ้างงานอีกด้วยนะคะ และเมื่อหันมามองสาขาอุตสาหกรรมที่เป็นที่รู้จักของประชาชน ก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงอุตสาหกรรมที่มักจะพูดถึงในหน้าข่าว หรืออุตสาหกรรมใกล้ตัวที่ค่อนข้างได้ยินบ่อยๆ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมยางและพลาสติก อุตสาหกรรมอาหาร หรืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ แต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะ ว่ายังมีอุตสาหกรรมอีกประเภทหนึ่งที่น่าจับตามอง และกำลังเข้ามามีบทบาทกับการยกระดับการพัฒนาประเทศ นั่นคืออุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอล หลายๆ คนอาจรู้จักและคุ้นหูแล้ว แต่ก็มีหลายๆ คนที่ยังสงสัยว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอะไร วันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลใน OIE Podcast กันค่ะ อุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลก็คือการผลิตสารเคมีที่สกัดหรือสังเคราะห์ได้จากกรดไขมันต่างๆ ที่มาจากพืชน้ำมันนะคะ อย่างเช่น ปาล์มน้ำมัน จึงเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับปาล์มน้ำมันและก็น้ำมันปาล์มซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานี่เองค่ะ ประกอบกับกระแสรักโลกและเทรนด์ใส่ใจสุขภาพที่ขยายตัวกว้างขึ้นในปัจจุบัน ก็ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง ก็เริ่มเป็นที่นิยมและก็แพร่หลายกันมากขึ้น ซึ่งอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลก็เป็นหนึ่งในเคมีภัณฑ์จากธรรมชาติที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงกลายเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าจับตามอง อีกทั้งเมืองไทยยังเป็นประเทศที่สามารถเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างปาล์มและนำมาใช้ประโยชน์ได้ในวงกว้าง ดังนั้นการนำเอาผลผลิตจากปาล์มไปต่อยอดสู่อุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลก็จะยิ่งเกิดประโยชน์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ และคุณผู้ฟังทราบหรือไม่คะว่า ตอนนี้อุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลยังได้รับการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือว่าสสอนะคะ ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้การสนับสนุนสืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติ หรือว่ากนป.ครั้งที่ 1/2564 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ที่มติในที่ประชุมนะคะ ก็ได้มีการเห็นชอบร่างมาตรการและก็แนวทางการขับเคลื่อนการเพิ่มมูลค่าปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มในฐานะที่สสอ เป็นฝ่ายเลขานุการ คณะอนุกรรมการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มทั้งระบบค่ะ จึงได้เสนอแนวทางการขับเคลื่อน ซึ่งจะเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลของประเทศตลอดห่วงโซ่อุปทาน โดยจะยกระดับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มให้มีมูลค่าเพิ่ม ตอบสนองกระแสรักสิ่งแวดล้อม สอดรับกับการพัฒนาภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพของรัฐบาล อีกทั้งก็ยังเป็นการดูดซับผลผลิตปาล์มซึ่งจะส่งผลให้ราคาปาล์มมีเสถียรภาพ และก็เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ฟังเรามาดูกันค่ะว่า ผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์เป้าหมายที่เราเลือกนำร่องทั้งหมดก็มีทั้งหมด 6 ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ได้แก่ 1 ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สารหล่อลื่นพื้นฐาน สารหล่อลื่นพื้นฐานคืออะไร นั่นก็คือน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานเพิ่มเติม สารเติมแต่งเพื่อการเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นเฉพาะทาง ซึ่งปัจจุบันก็มีความต้องการใช้ในตลาดโลกมากถึง 14 ล้านตันต่อปีเลยนะคะ มาดูตัวที่ 2 ค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าชีวภาพนะคะ ส่วนนี้ก็จะอยู่ในหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งประเทศในสหภาพยุโรปมีการบังคับใช้ น้ำมันหม้อแปลงเกรดซึ่งทำมาจากชีวภาพ โดยราคาจะสูงกว่าปกติถึง 3 เท่า แต่เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นไปตามกระแสโลก มีความต้องการใช้ในตลาดโลก 2 ล้านตันต่อปี และจากข้อมูลของประเทศไทยนะคะ ก็พบว่าเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นกฟผ.ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟน.การไฟฟ้านครหลวง และกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ ก็จะมีการใช้น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าชีวภาพ ที่วิจัยและพัฒนาจนได้มาตรฐานแล้วก็คิดเป็น CPO โดยประมาณมากกว่า 5,000 ตันต่อปีค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นสารซักล้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นผงซักฟอกอันนี้ก็จะใกล้ตัวประชาชนเข้ามาอีกนิดนะคะ โดยนำสารลดแรงตึงผิวที่ผลิตได้จากน้ำมันปาล์มมาผสมในผงซักฟอก ทดแทนสารลดแรงตึงผิวเดิมนะคะ ที่มาจากปิโตรเลียมนะคะ หากหลายบ้านมีการใช้ผงซักฟอกแบบใหม่นี้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 4 ก็คือน้ำมันหล่อลื่นและก็จาระบีชีวภาพค่ะ ซึ่งจะเป็นน้ำมันเกรดไบโอนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ และยังได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ทั้งนี้ค่ะก็พบว่าน้ำมันเครื่องและจาระบีมีความต้องการใช้ในตลาดโลก 36 ล้านตันต่อปีเชียวค่ะ อันที่ 5 นะคะก็คือพาราฟินค่ะ พาราฟินคืออะไรนะคะ พาราฟินก็เป็นวัตถุดิบที่สามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมกระดาษและอื่นๆ ในหลายรูปแบบนะคะ อาทิเช่นนะคะ ใช้ในกระบวนการเคลือบผิว ใช้ทำเป็นสารเปลี่ยนสถานะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติป้องกันอุณหภูมิร้อนเย็นเข้ามายังวัตถุด้านใน นอกจากนี้นะคะยังผสมในผ้าห่อตัวเด็กเพื่อกันหนาวผสมในถุงมือหรือว่าหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ 6 ค่ะ ก็คือสารกำจัดศัตรูพืชหรือว่ากำจัดแมลงนั่นเองนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเรียกว่ายาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าตามวัตถุประสงค์ของการใช้ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เป้าหมายเพื่อเป็นทางเลือกในการทดแทนกรณี 3 สารเคมีทางการเกษตรได้แก่พาราควอต คลอไพริฟอส และก็ไกลโฟเซตค่ะ รวมทั้งก็ยังได้กำหนดมาตรการแล้วก็แนวทางการขับเคลื่อนไว้ 5 ด้านได้แก่ 1. ด้านกระบวนการผลิตเทคโนโลยีวิจัยนวัตกรรมนะคะ ก็อย่างเช่น การขึ้นทะเบียนนวัตกรรมไทยเพื่อส่งเสริมนวัตกรรมสู่เชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่าจะเป็นด้านมาตรฐานและก็การทดสอบนะคะ อย่างเช่นการจัดทำมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ด้านที่3นะคะก็จะเป็นด้านสิทธิประโยชน์ ก็อย่างเช่น มาตรการส่งเสริมด้านการลงทุนนะคะ ด้านที่ 4 ก็จะเป็นด้านอุปสงค์ค่ะ ก็อย่างเช่น มาตรการจัดซื้อ สินค้าและการจัดจ้างบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นด้านอื่นๆนะคะ อย่างเช่นมาตรการส่งเสริมสิทธิประโยชน์ภายใต้ EEC เพื่อสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะนำมติดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ไปเสนอที่ประชุมเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อสั่งการเร่งขับเคลื่อนอุตสาหกรรมโอเลโอเคมีคอลให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การผลิตในช่วงแรกก็จะเป็นการผลิตเพื่อทดแทนสารตั้งต้นจากปิโตรเลียมก่อน โดยมีแผนที่จะส่งออกในอนาคต เนื่องจากตลาดโลกมีความต้องการอย่างมากนะคะ โดยความต้องการโอเลโอเคมีคอลของโลกในผลิตภัณฑ์เป้าหมาย มีปริมาณมากกว่า 53 ล้านตันต่อปีค่ะ แล้วก็ ตลาดที่มีศักยภาพได้แก่ภูมิภาคเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือนะคะ ทั้งนี้หากได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามมาตรการก็จะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ตอบสนองกระแสรักสิ่งแวดล้อมอีกทั้งก็ยังเป็นการดูดซับผลผลิตปาล์มซึ่งจะส่งผลให้ราคาปาล์มมีเสถียรภาพ แล้วก็เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม www.oie.go.th.